เอาบิวตี้ บิวตี้ขาเตะบอลลูกเร็ว บิวตี้เตะบอลเร็วเร็วเร็ว อ้าวพี่โยนมาเลยพี่เตะเลยพี่เตะมาทางนี้ค่ะ คุณพ่อพาเขา
นั่นแหละฮะตัวยากเขา
อืม อืมอืม เล่นกล้อง บิวตี้ยืนกับพี่เขาสิคะ อ่ะยืนกับพี่คะอ่ะถ่าย
กอดน้องกอดน้องลูกกอดน้องลูกไปกอดน้องแล้ว
เอาคุณพ่อให้เขายืนตรงแดดสิ
ไปกอดน้องกอดน้องกอดน้องลูกกอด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 เลยกอดเลยกอดเลย กอดน้องเลยกอดน้องเลยลูก อ้าวน้องกินข้าวน้องกินข้าว
เอาอย่าคายอย่างนั้นสิลูกทำไมอ่ะ ทำไมน้ำอะไรเยอะแยะ
กินแล้วก็คาย กินก็อ้วก ไม่ให้เล่นแล้วก็กินยังไง
อ่ะบิวตี้แวบเดียวแค่ดูแล้ว กดทำ กดเลยแก๊กบอมอยากบอกเหลือเกินว่า คุณพ่อเอาไปวางไว้ไหนน่ะ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจตอบว่า อะอะอะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอย